สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงครับ สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่พ่อพงษ์ได้พามาดูต้นอินทผลัมนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็ให้ความรู้กับพ่อพงษ์มานะครับว่าวิธีการดูแล อินทผลัมนะครับ ช่วงที่ ติดลูกเนี่ยนะครับ แล้วก็กำลังจะสุกเนี่ย ดูแลยังไงให้มันหวานกรอบแล้วก็ มีรสชาติที่ดีนะครับ ก็คือหลังจากที่เราคุมแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยปกติแล้ว ทุกวันนะครับพ่อพงษ์จะเอาเนี่ยนะครับ ถุงปุ๋ยเนี่ยนะครับห่อไว้นะครับ ห่อไว้ตลอดเลยนะครับ ไม่เคยเปิดออกเลยนะครับ ก็พ่อพงษ์เองก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าพ่อพงษ์เองก็ไม่มีความรู้เรื่องอินทผลัมมาก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตจริง ๆนะครับ ที่ได้ปลูกอินทผลัมแล้วก็ ไม่เคยไปดูงานอะไรที่ไหนอย่างไรเลยนะครับ ก็ศึกษาด้วยตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ เอาคำคอมเมนต์อะไรต่างๆ ที่ FC หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าให้ทำแบบนั้นนะแบบนี้นะครับ แล้วก็อ่านตามเพจต่างๆนะครับ ก็ ปีนี้นะครับ ก็ได้ห่อไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ติดผลเลยนะครับ ตั้งแต่เราผสมเสร็จแล้วก็ลูก ติดเป็นลูกผลเล็กๆมาก็ห่อไว้เลยนะครับ นี่ จะไม่ได้ใช้กระดาษห่อเหมือน อินทผลัมที่อื่นๆ เพราะว่ามันยังไม่เยอะนะครับพ่อพงษ์ก็เลยใช้ถุงปุ๋ยนะครับ ห่อแทนนี่ครับ คราวนี้เมื่อวานนี้ก็ได้ลงคลิปไปนะครับ ได้ชิมแล้วก็ลงคลิปไป ก็มีคนบอกว่าการที่เราห่ออินทผลัม นี้นะครับ จะให้ดีนะครับ เราควรจะเปิดให้รับแสงแดดนะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ เพื่อว่าผลอินทผลัมก็จะได้ไม่ร่วงด้วยนะครับ จะได้รับแสงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรสหวานกรอบว่าอย่างนี้นะครับ วันนี้พ่อพงษ์ก็เลยทำการเปิดไว้เนี่ยนะครับ เปิดไว้ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เปิดให้รับแสงแดดครับนี่ อันนี้คือผลอินทผลัมนะครับ วันนี้ก็เปิดไว้ทั้งวันเลยนะครับ นี่ ใกล้จะสุกแล้วล่ะครับ แล้วคราวนี้ก็มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันว่า อินทผลัมนะครับ ให้เราสังเกตที่ผลนะครับ ว่า ถ้าผลสังเกตไหมครับ เป็นลายๆนะครับ เห็นไหมครับลายๆเหมือนมันจะแตกอะครับ เป็นลายๆสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ FC ท่านนั้นคอมเมนต์มาบอกว่ามีรสชาติที่หวานแน่นอนนะครับ ถ้าผลเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เราไม่เชื่อแต่ว่าเราก็ลองทำได้นะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ ทุกอย่างเราทดลองได้หมด เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับ วิธีการต่างๆ ก็ดีมากๆนะครับ ที่มี FC มาคอมเมนต์บอกเรา เราก็จะได้ลองนะครับ ถือว่าการทดลอง ทุกอย่างนะครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลเราได้ทำแล้ว มันก็จะเป็นความรู้กับเราเนี่ยนะครับ ลายๆเนี่ยเห็นไหมครับ ทุกท่านนะครับ ที่เป็นผลลายๆแบบนี้นะครับ มีสีน้ำตาลลายๆเหมือนลูกมันจะแตกอะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่ามี FC คอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเป็นผลแบบนี้จะมีรสชาติที่หวานแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็รอดูกันต่อไปเนาะ นี่แหละครับ คือผลอินทผลัม นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการเปิดนะครับ รับแสงแดดนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับนี่ครับ เปิดรับแสงแดดนะครับ เดี๋ยวก็พ่อพงก็จะปิดไว้แล้วนะครับ นี่ เปิดไว้ทั้งวันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวอันดับแรกก็จะชิมก่อน ชิมจนจะหมดแล้วล่ะครับนี่ <laughs> แต่ละทีนี่ก็ชิมนี่เอาลูกนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหมลูกลายๆเป็นลายสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสุกมาแล้วจะหวานนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็หวานแล้วนะครับ หวานมีรสฝาดนิดๆ เมล็ด จะเอาลงปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไปแล้วจะเปิดอาทิตย์ละครั้งนะครับ ปิดไว้แล้วนะครับ จะเปิดอาทิตย์ละครั้ง คาดว่าอาทิตย์หน้ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ เนี่ย อาทิตย์หน้าก็คงได้ตัดแล้วครับ คงไม่ได้เปิดแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับนี่แหละครับ คืออินทผลัมที่อยู่ หน้าบ้านของพ่อพงพอเพียงครับ